ปุยปุยรู้ไหมครับว่ามดอะไรใหญ่กว่ามด X
จะมีอะไรใหญ่กว่ามดเอ็กซ์อ่ะมดเอ็กซ์ชุบแป้งทอดเหรอ
ไม่ใช่ครับปุยปุยมด เอ็กซ์ แอล ต่างหาก
โหก็นึกว่าจะเล่นมุกเดียวกับหวานชุบแป้งทอด
ปุยปุยรู้ไหมครับว่าปลาอะไรเนี่ยกินลูกตัวเอง
ปุยปุยก็จำไม่ได้แล้วว่าปลาสายพันธุ์อะไรแต่มันมีปลาตัวหนึ่งที่อมลูกไว้ในปากอะ
ฮะปุยปุยไม่ใช่นะครับปลาใจร้ายต่างหาก ปุยปุยรู้ไหมครับว่าปลาอะไรจมน้ำ
ปลาอะไรจะจมน้ำได้ปกติปลามันก็อยู่ในน้ำไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะครับปุยปุยคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยก็คือปลาลงน้ำปุยปุยรู้ไหมครับว่าปูอะไรเนี่ยมีสี่ขา
เอ้าก็ปูขาด้วนไงปูโดนตัดขาไง
ไม่ใช่นะครับปุยปุยคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ปูเสือนอนกับเพื่อนสองคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยครับไปดูก่อนแล้วครับบ๊ายบาย
เอ๊ะเนี่ยชอบเล่นมุกอย่างเงี้ยทายไม่ได้เลย